เชิญครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณลูกค้าติดต่อมาเรื่องอะไรครับ
อ๋อดูรถค่ะ
ได้คุยกับเซลล์ท่านไหนไว้หรือเปล่าครับ
ยัง
เชิญทางนี้ก่อนครับ เชิญนั่งก่อนครับ ลูกค้าจะรับน้ำดื่มเป็นอะไรดีครับ มีน้ำอัดลมกับน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่า
ครับสักครู่นะครับ ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมเซมนะครับ เป็นเซลล์เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ วัชระสังเวียนครับของ MG ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ZS ตัว X นะครับ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ ดีไซน์ข้างหน้าของเราเป็นกระจังทรงสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า Daytime Running Light เป็นแบบ LED นะครับ โฟมโปรเจคเตอร์ LED ช่วยให้ส่องสว่างในยามค่ำคืนได้ดีนะครับ ล้อมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว พร้อมของเรามีระบบช่วยตรวจเช็คลมยางให้ด้วยนะครับ ข้างของเรานะครับจะมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะครับ จะทำให้เพื่อนร่วมทางของเราเห็นได้ชัดเจนเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ต่อมานะครับ มือเปิดของเรานะครับ จะมีคีย์ช่วยให้เราง่ายต่อการเปิดรถนะครับ ในระยะถ้าเราสมมติเรามีกุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับ ในระยะ 1.5 เมตร เราสามารถเปิดที่ปุ่มนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทนะครับ ภายในนะครับเราตกแต่งด้วยสี two-tone นะครับ ดำน้ำตาลนะครับ ออกคลาสสิกนิดนึง แล้วก็ต่อมานะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกประตูนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้พวงมาลัยของเราจะเป็นแบบ multifunction นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียง เปิดปิดลดเสียงนะครับหน้าจอ นะครับของเราจะเป็นขนาด 10 นิ้วนะครับ ก็จะแสดงผลเกี่ยวกับเครื่องเสียงแอร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นคันเกียร์ครับ เกียร์ของเราจะเป็นระบบ CVT 8 speed นะครับ มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือ auto hold เบรกมือนะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ นะครับห้องโดยสารเราเบาะห้องโดยสารของเรากว้างขวางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ belt ทั้งหมด 3 จุดนะครับ แล้วก็มีตำแหน่ง ISOFIX สำหรับล็อกเบาะล็อกเบาะ car seat นะครับ มาพร้อมกับ USB 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ช่องเก็บเอกสารด้านหลังนะครับ มานะครับ อันนี้นะครับเป็นช่องเติมน้ำมันนะครับ รถของเราก็สามารถเติมได้ตั้งแต่ E85 E20 95 91 นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ไฟท้ายออกแบบเป็นแบบ LED นะครับ เพิ่ม สามารถทำให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก อยู่ด้านหลังนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ โดยมีตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วก็ด้านข้างนะครับสำหรับกล้องมองหลังของเรานะครับ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะครับ วิธีการเปิดฝาท้ายของเราไม่ยุ่งยากนะครับจะเปิดแบบนี้ปึ๊บก็ยกขึ้นเลยปล่อยครับ ทางด้านห้องสัมภาระของเราครับกว้างขวางสามารถพับเบาะได้นะครับรถเราของเราสามารถพับเบาะโดยแบ่งออกเป็น 40-60 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับช่องเก็บสัมภาระเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ในกรณีของเรายางรั่วนะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้สามารถปะยางเพื่อให้ช่วยให้เราขับขี่ต่อไปได้นะครับ วิธีการปิดนะครับ ก็ดึงลงมาแบบนี้ในระยะประมาณนี้ก็ปล่อยเลย นี่ครับต่อมานะครับในส่วนของห้องผู้โดยสาร ผู้นั่งข้างผู้โดยสารนะครับ ของเรารถของเรานะครับ จะมี panoramic sunroof นะครับ ซึ่งกินพื้นที่ 90% ของหลังคานะครับ แต่หลังคาจะไอซันรูฟสามารถจะเปิดได้ที่แค่ 50% นะครับ เพื่อป้องกัน ความเสียหายของตัวรถนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมีม่านบังแดดอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดของ Airbag Airbag ของเรามีทั้งหมด 6 จุด 6 ตำแหน่งนะครับ ก็คือคู่หน้า 2 ทางด้านข้างเบาะ2นะครับ แล้วก็เป็นม่านถุงลมนิรภัย2นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ รถของเรานะครับจะมีระบบสั่งการ iSmart นะครับ iSmart ของเราสามารถติด สั่งการได้3ช่องทางนะครับ ก็คือ 1 จากทางหน้าจอของ ตัวรถเอง สั่งการด้วยเสียง แล้วก็สั่งการด้วย ระบบแอปพลิเคชันนะครับ การสั่งการของเรานะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างด้วยเสียงนะครับ เราสามารถสั่งการ Navigator ระบบนำทางของเราได้นะครับ เปิดปิดเพลง แล้วก็โทรเข้าโทรออกของเรานะครับ iSmart ของเรามีระบบการโทรเข้าโทรออก ฟรี 50 นาทีต่อเดือนนาน 5 ปีนะครับ ก็คือเป็นประมาณว่าช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เราสามารถโทรออกเข้าได้เหมือนโทรศัพท์เลย สามารถสั่งการโทร เข้าศูนย์บริการช่วยเหลือฉุกเฉินอย่างนี้ได้ครับ รถยนต์ของเรานะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 114 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ CVT 8 สปีดนะครับ ระบบ ความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ ก็จะมี ABS มีช่วยตัวช่วยกระจายแรงเบรกนะครับ แล้วก็มี traction control นะครับ วันนี้ลูกค้าพอมีเวลาสนใจลองทดสอบขับไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันขับกันครับ